พอดีก้านลานเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลย เทสเลยนะครับ เทสเนื้อก้านลานดูเลยนะครับ เพิ่งสั่งมานะครับ เครดิตอามนตี้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ได้ เพิ่งมาถึงนะครับเนี่ยก็แบบนี้เลยนะครับ ก้านลานนะครับ ก็ลองเทสดูนะครับ น่าจะได้การอยู่ นะครับเนี่ยการสดมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเหลาง่ายนะครับ โอเค การสดมันจะเหลาง่ายนะครับ นี่แหละผมถึงชอบก้านสด เพราะอะไรนะครับ ก็เพราะแบบนี้นะครับ โอเค เนี่ยเราก็จับก้านลานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเราดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ชุดนี้ ผมชอบก้านลานสดนะครับ มันถึงเหลาง่ายนะครับ สด ทำเสร็จแล้วเรามาตากแดดเอานะครับ ตากแดดแล้วค่อยทำเป็นตอกนะครับ ให้แห้งก่อนครับ เหลาสดๆมันจะง่ายกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้สดๆแล้วเราก็เหลาสดเลยนะครับ เหลาสดแล้วก็ไปตากแดดเอานะครับ ตากแดดเอาให้มันแห้งก่อนนะครับ ให้แห้งแล้วเราค่อยเข้าเป็นตอกนะครับ ก็ ดีกว่าเราเหลา ก้านลานแห้งเลยนะครับ พูดถึงว่าเหลาได้ไหมก็เหลาได้ครับ แต่ว่ามันก็จะใช้ฝีมือหน่อย ก็ทำยากหน่อยนะครับ งานแห้งนะ แต่ถ้าเป็นงานสดอย่างนี้ครับ มันก็เหลาง่ายนะครับ การแต่งการอะไรการ อันนั้นมันก็ง่ายดีนะครับ การ control มีดนะครับในการเหลาก็ง่ายดีอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เร็วนะครับ ได้ไวนะครับ แบบนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับนี่ แป๊บเดียวนะครับ โอเคครับ